สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อปีที่3ปี2024ปีแห่งการเป็นพยาน พี่น้องที่รักครับตอนนี้เราอยู่ในหัวข้อที่สำคัญที่สุดซึ่งกำลังจะสรุปแล้วก็คือ เรื่องการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณวันนี้เราจะมาดูกันหลักฐานจากพระคัมภีร์ที่ยืนยันว่า หลักฐานของการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์คือการพูดภาษาแปลกโอเคตอนนี้ก่อนที่เราจะไปที่พระคำผมอยากให้เราใช้เวลาเนี่ยอธิษฐานด้วยกัน คุณพ่อครับเราขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้าขอพ่อทำพันธกิจ กับเราด้วยพระคำเราตัดสินใจที่จะ รับการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจและรับพระคำของพระเจ้าเป็นอาหารแข็งคือไม่เพียงแต่เรียนรู้ครับแต่จะเชื่อฟังและนำไปสอนต่อ ขอพ่อทรงโปรดเมตตาให้พระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระ แม้ว่าพี่น้องเข้ามามีความจำเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดถ้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ถูกกระทำให้สำเร็จแล้ว โดยพระราชกิจแห่งการทรงไถ่ของพระเยซูขอพระองค์ทรงเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระจะไม่มีใครเลยที่ขาดพระพรทุกคนกำลังก้าวไปข้างหน้าและก้าวขึ้นสู่ เรากำลังเป็นแสงสว่างและเป็นกลิ่นหอมของพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนเอาละให้เราดำดิ่งไปที่พระคำแต่ก่อนที่เราจะไปที่พระคัมภีร์ประจำผมอยากให้เราไปที่ ข้อสรุป ของเราก็คือว่า พี่น้องที่รักเราเนี่ยได้รับการเจิมแล้วได้รับพระวิญญาณโอเคได้รับการเจิมด้วยพระวิญญาณอย่างไม่จำกัด นั่นก็คือไม่เพียงแต่ได้ด้วยน้ำมันแต่ได้โดยพระวิญญาณและได้อย่างไม่จำกัดการเจิมดำรงอยู่ พี่น้องที่รักครับสิ่งนี้เกิดขึ้นทันทีเมื่อเราเชื่อครับ โอเคแล้วก็ เนื่องจากพระราชกิจที่สำเร็จแล้วแห่งการทรงไถ่ของพระเยซูซึ่งได้ตายถูกฝังและเป็นขึ้นทำให้วิญญาณของเราสะอาด เราจึงสามารถบรรจุพระวิญญาณของพระเจ้าได้แล้วก็พระเจ้าจึงมอบหมายหน้าที่ของการทำให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ไว้กับเราเอเฟซัสบทที่5ข้อ18ยืนยันอย่างชัดเจนพระคัมภีร์บอกว่าจงเต็มเปี่ยมเต็มล้นด้วยพระวิญญาณซึ่งหมายถึงว่าหน้าที่ของการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเราเป็นคนทำครับ แล้วก็ถ้าพระเจ้าสั่งนี้โดยเฉพาะในพันธสัญญาใหม่แปลว่าเราทำได้แปลว่านี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าแปลว่าพระคุณได้ถูกจัดเตรียมแปลว่าถ้าเราไม่ทำเรากำลังทำบาป พี่น้องที่รักและในรูปแบบภาษากรีกนั้นบอกด้วยว่าจงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างต่อเนื่องซึ่งหมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องมีการรอคอยไม่ได้ขึ้นอยู่กับพระเจ้าแต่ขึ้นอยู่กับเราเราเป็นคนทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้น ฉะนั้นคำถามที่ต้องถามคือแล้วทำยังไงถึงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างต่อเนื่องให้เรามาดูที่พระคัมภีร์กัน พี่น้องที่รักครับหัวข้อที่เป็นหัวข้อย่อยที่เรากำลังเรียนอยู่ข้างบนก็คือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเนี่ยสำแดงออกด้วยการพูดภาษาแปลกพี่น้องดูนะ ในกิจการบทที่2ข้อ4เหตุการณ์ครั้งแรกในวันเพ็นเทคอสต์ พวกเขาทั้งหมดพี่น้องเห็นยังพวกเขาทั้งหมด โอเค คริสเตียนทั้งหมดที่อยู่บนห้องชั้นบน120คนก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณเห็นยังจึงเริ่มต้นพูดภาษาอื่นตามที่พระวิญญาณส่งให้พูดพี่น้องเห็นยังครับ ก็คือภาษาอื่นก็คือภาษาแปลกโอเคที่ไม่ได้เรียนรู้มาก่อน พี่น้องที่รักเห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่ของประทานครับเมื่อพวกสาวกที่อยู่ที่นั่นอยู่ห้องชั้นบน120คน ทั้งหมดเมื่อเขาเต็มเปี่ยมเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเขาพูดภาษาอื่นตามที่พระวิญญาณส่งให้พูดพี่น้องดูดีๆสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือว่า พระวิญญาณไม่ได้เป็นคนพูดแต่พวกเขาเริ่มต้นพูดภาษาอื่นพี่น้องเห็นยัง การพูดภาษาแปลกนั้นไม่ได้มาจากพระวิญญาณนำขยับปากให้เราพูดถ้าอย่างนั้นผีครับ สิ่งที่พระวิญญาณทำคือพระวิญญาณทรงให้พูดก็คือทรงให้ถ้อยคำแต่ผู้ที่พูดก็คือเราทั้งหลายเองนี่เป็นพื้นที่ที่หลายคนเข้าใจผิดแล้วบอกว่าถ้าจะพูดภาษาแปลกจะรอเฉยๆจนพระเจ้าให้เสียงออกมาเองแล้วก็ไม่เคยได้ไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าพระเจ้าไม่ทำแบบนั้นสิ่งที่พระวิญญาณทำคือตามที่พระวิญญาณทรงให้พูดก็คือพระวิญญาณเป็นคนให้ถ้อยคำแต่คนเหล่านั้นเป็นคนเริ่มต้นพูด พี่น้องเห็นยังสิ่งที่ผมอยากจะบอกและชี้ประเด็นก็คือพี่น้องเห็นไหมครับว่าการเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณเกี่ยวข้องกับการพูดภาษาแปลกเมื่อคุณเต็มล้นด้วยพระวิญญาณคุณพูดภาษาแปลกๆที่สำคัญที่ผมอยากจะบอกคือพระคัมภีร์บอกว่าพวกเขาเริ่มต้นพูด พวกเขาเริ่มต้นพูดแต่เขาไม่ได้หยุดผมไม่ได้หมายถึงพวกเขาพูดตลอดเวลาแต่24ชั่วโมงแต่ผมหมายถึงว่าพวกเขาพูดเรื่อยๆ และเมื่อเขาพูดพวกเขาก็เต็มล้นด้วยพระวิญญาณพี่น้องเห็นไหมครับจงเข้าใจความจริงข้อนี้ข้อนี้ทำลายคำโกหกหลายเรื่องเช่นบอกว่าภาษาแปลกเป็นของประทานไม่ครับในตอนนี้บอกทุกคน โอเคตรงนี้บอกภาษาแปลกๆพระวิญญาณเป็นคนขยับปากให้พูดไม่ครับ เขาเป็นคนพูดเอง แล้วพี่น้องเห็นยังว่าพระคัมภีร์ตอนนี้บอกด้วยว่าเขาเริ่มต้นพูดซึ่งหมายถึงว่าเขาพูดไปเรื่อยๆและให้ผมบอกเลยครับเมื่อพี่น้องพูดภาษาแปลกเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่น้องจะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เรื่อยๆไม่อย่างนั้นคือเราที่เป็นผู้เชื่อนะเรามีพระวิญญาณอยู่ในวิญญาณของเราครับ และพระวิญญาณอยู่ที่ไหนเสรีภาพก็อยู่ที่นั่นแปลว่าคริสเตียนทุกคนมีเสรีภาพในวิญญาณโอเคที่ปูบทที่12ข้อ23 24บอกว่าวิญญาณของเราสมบูรณ์1โครินธ์บทที่6ข้อ17บอกว่าวิญญาณของเรานะเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ แต่ถ้าเราปล่อยแค่นี้ก็จะมีความสมบูรณ์มีความเป็นพระเจ้าอยู่เฉพาะในวิญญาณแต่เมื่อเราพูดภาษาแปลกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพระวิญญาณก็คือพระเจ้าเองจะไหลท่วมมาที่ร่างกายจิตใจถ้าไหลไปข้างนอกก็คือไหลไปทั่วไปด้วยฤทธานุภาพความสามารถเหนือธรรมชาติซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระเยซูคริสต์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเปโตรเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเปาโลและพระเจ้าต้องการให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเพื่อในที่สุดแล้วเราจะเต็มเปี่ยมไปด้วยฤทธิ์อำนาจในการเป็นพยานต่อไปกิจการบทที่10ข้อ44 45ครับโอเคพี่น้องดูนะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่บ้านนายร้อยโคเนเลียสบอกว่าบรรดา คนเข้าสนับที่เชื่อแล้วก็คือพวกยิวที่เป็นคริสเตียนซึ่งมาพร้อมกับเปโตรต่างประหลาดใจเพราะของขวัญแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ถูกเทลงเหนือคนต่างชาติโอเคของขวัญแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือพระวิญญาณเอง ถูกเทลงเหนือคนต่างชาติอย่างที่ผมบอกแล้วคำว่าพระวิญญาณมาเหนือก็คือเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในตอนนั้นคนยิวที่เป็นคริสเตียนนั้นนะโอเคซึ่งมาพร้อมกับเปโตรรู้สึกประหลาดใจครับเพราะว่าโอเคพระวิญญาณบริสุทธิ์ถูกเทลงเหนือคนต่างชาติพูดง่ายๆคือคนต่างชาติที่บ้านนายร้อยโคเนอัสนั้นในบ้านนายร้อยโคเนอัสเขา เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณเขาเต็มล้นด้วยพระวิญญาณดูนะข้อ4บอกเขาด้วยเพราะเขาทั้งหลายได้ยินคนเหล่านั้นคนเหล่านั้นทุกคนนั่นแหละพูดภาษาแปลกและยกย่องสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องเห็นยังนี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ชี้ว่าโอเคเมื่อคนเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเขาจะพูดภาษาแปลกและให้ผมบอกด้วยว่า ในตอนนี้นั้น สิ่งที่เป็นเหตุการณ์ที่ถือว่าอัศจรรย์คือตอนนั้นเขายังไม่ได้รับบัพติศมาในน้ำเลยเขาแค่ฟังโอเคพอเขาเริ่มต้นฟังพระคัมภีร์บอกว่าพอเปโตรเริ่มต้นพูดพระวิญญาณก็เทลงก็คือพวกเขาเชื่อ แล้วเขามีประสบการณ์2อย่างคือพวกเขามีพระวิญญาณในซึ่งนั่นแหละเป็นเรื่องการเจิมเป็นเรื่องความรอดและเขามีเหนือในเวลาเดียวกันก็คือไม่เพียงแต่มีพระวิญญาณแต่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณแล้วเขาเริ่มต้นพูดภาษาแปลกสิ่งที่ผมอยากจะย้ำคืออีกครั้งหนึ่งเมื่อคนเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเขาพูดภาษาแปลกอีกตอนนึงครับกิจการบทที่19ข้อ6เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับโอเค พี่น้องคริสเตียนที่เมืองเอเฟซัสโอเคตอนแรกเขาไม่คริสเตียนตอนแรกเขาเชื่อใน บัพติศมาของยอห์นโอเคดูนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเปาโลวางมือบนตัวพวกเขาแล้วโอเคหลังจากที่เปาโลถามดูแล้วรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นคริสเตียน ก็เปาโลก็ประกาศแล้วพอนำเขารับบัพติศมาปุ๊บหลังจากนั้นเขายังไม่พูดภาษาแปลกยังไม่เต็มล้นนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเปาโลวางมือบนตัวพวกเขาแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จลงมาเหนือเขาแล้วเขาเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณมาเสด็จมาเหนือพวกเขาจึงพูดภาษาแปลกกับพระเจ้าพี่น้องเห็นยังสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าว่าเมื่อคนเต็มด้วยพระวิญญาณพูดภาษาแปลกผมอยากย้ำเหมือนเดิมนะพวกเขาจึงพูดภาษาแปลกยังพระวิญญาณไม่ได้พูดภาษาแปลกพระวิญญาณเป็นคนให้ถ้อยคำพวกเขาพูดและเปิดพระวจนะฉะนั้นพี่น้องจงจำไว้เรื่องหนึ่งหลักฐานการเต็มล้นในเต็มล้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระคัมภีร์ที่ชัดเจนที่สุดที่เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างเช่นตอนนี้เรามีพยานถึง3ครั้งกิจการบทที่2โอเควันเพนเทคอสต์กิจการที่10บ้านร้อยคนเอลียซึ่งเป็นคนต่างชาติกิจการบทที่19ที่เอเฟซัสทั้งหมดเหมือนกันคือเมื่อคนเต็มล้นพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาพูดภาษาแปลกฉะนั้นหลักฐานจากพระคัมภีร์จึงชัดเจนครับว่าเมื่อคนเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเขาพูดภาษาแปลกฉะนั้นพี่น้องสามารถทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้โดยการพูดภาษาแปลกครับจำไว้ว่านี่เป็นคำสั่งที่มาถึงเราฉะนั้นจงทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จงพูดภาษาแปลกเอาล่ะพี่น้องที่รักครับ ให้เรามาดูมุมซ้ายล่างนะมุมซ้ายล่างที่จะไทยแลนด์ตรงที่เราไทยแลนด์111พี่น้องยังตรงนั้นน่ะโอเคตามตัวก็คือรักประเทศไทย111ความหมายก็คือว่าโอเคภายใน10ปีก็คือภายในปี2028นั้นโอเคเราจะทำให้ตัวเลข13ตัวเกิดขึ้น111ทำไม2028สำคัญเนี่ยครบรอบ200ปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยครับโอเคฉะนั้นจะเป็นปีแห่งชัยชนะเป็นปีแห่งการทวีคูณเราตั้งใจจะเห็นตัวเลข13ตัวเกิดขึ้นอย่างแรกก็คือมีผู้เชื่อ1ล้านตอนนี้มี5-6แสนเนี่ยเรา ทวีคูณครับ2ก็คือมีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ของพระเจ้า10,000คน3มีคริสตจักร10,000แห่งพูดง่ายๆก็คือศิษยาภิบาล1คนดูแล1คริสตจักรโอเคมีผู้เชื่อประมาณ100เราจะจบลงด้วยการมีคริสเตียนล้านคนซึ่งเป็นคณิตศาสตร์ธรรมดาสามารถทำได้แน่นอนแต่สิ่งที่เราต้องทำคือยึดกิจการบทที่20ข้อ24เป็นปรัชญาประจำชีวิตประจำวันทุกวันประกาศข่าวประเสริฐโอเคถ้าไม่ได้ทำต่อหน้าให้ทำออนไลน์มาที่หน้าเฟซเอาคลิปเอาลิงก์ไปแปะโอเคเจอคนป่วยให้วางมือรักษาโรคเจอคนมีผีให้ขับออกเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นอยู่ภายใต้สิทธิอำนาจของเราเรามีสิทธิอำนาจเหนือผีและวิญญาณชั่วทุกตัวครับฉะนั้นพี่น้องที่รักจงทำจงขับจงรักษาโรคและประกาศข่าวประเสริฐถ้าเราทำโดยวิธีนี้เราจะพลิกประเทศไทยให้รู้จักกับพระองค์พี่น้องที่รักสาเหตุที่เราต้องเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเพราะว่าคริสเตียนทุกคนสามารถประกาศข่าวประเสริฐได้แต่คนที่สามารถผลิตหลักฐานที่ทำให้คนเชื่อถือได้โอเคก็คือคนที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ฉะนั้นจงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จงพูดภาษาแปลกพูดเรื่อยๆพูดจนในที่สุดแล้วคุณเป็นพระวิหารของพระเจ้าที่ปลดปล่อยฤทธิ์เดชแห่งอนาคตออกมาอย่างไม่จำกัดคนที่เข้ามาใกล้คุณให้เขาหายโรคให้ผีถูกขับออกทั้งหมดในนามพระเยซูคริสต์เอาล่ะครับพี่น้องที่รัก นะอย่าลืมทำสิ่งนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคุณทำทุกวันเลยครับเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เรามารับหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากพระกายของพระเยซูแตกหักเพื่อเราหายดีโอเคพระกายของพระองค์แตกหักเพื่อเราหายดีรับด้วยใจขอบพระคุณ พี่น้องที่รักเอามือวางไว้ในส่วนที่คุณเจ็บไข้ไม่สบายในนามพระเยซูคริสต์จงหายป่วย และป่าวประกาศและปลดปล่อยถ้อยคำ <coughs> แห่งความเชื่อ คำอธิษฐานด้วยความเชื่อเราสั่งโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดจงออกไป ทุกสาเหตุทุกต้นเหตุจงออกไปในนามพระเยซูคริสต์ทันที หายในนามพระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักครับเช็คดูคุณหายแล้วเมื่อคุณพบว่าคุณหายแล้วเขียนคำขอบคุณพระเจ้าลงไปฟังนะครับเราไม่ได้อธิษฐานให้พระเจ้ารักษาพระเจ้ารักษาเราแล้วโดยการที่พระเยซูได้ถูกเฆี่ยนเช่นเดียวกันกับพระองค์ที่จัดการกับความบาปเราโดยการตายถูกฝังเป็นคืนพี่น้องเห็นไหมก่อนที่เราจะร้องทูลพระเจ้าได้ตอบเรียบร้อยแล้วโดยความเชื่อเรามารับเอา พระเลศพูดสิ่งดีเพื่อเรา พระเลศพูดอะไรพระเลศพูดถึงการที่เราได้รับการยกบาปทุกอย่างทุกชนิด ฉะนั้นถ้าคุณเชื่อพระเยซูคริสต์คุณรอดแล้วครับบาปทั้งหมดทุกอย่างทุกชนิดของคุณได้รับการยกแล้ว โอเคจงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อจงมั่นใจในการรักษาโรคจงประกาศรักษาโรค โอเคจงประกาศข่าวประเสริฐทุกวันเจอคนมีผีขับออกเจอคนมีโรคภัยไข้เจ็บวางมือสั่งให้หายโรคในนามพระเยซูคริสต์พี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน พรุ่งนี้เราจะเริ่มต้นซีรีส์ใหม่มาฟัง เมื่อได้รับพระพรกดไลค์กดแชร์โอเค กระจายสิ่งที่ดีกระจายข่าวดีต่อไปเอาละแค่นี้วันนี้แค่นี้พระเจ้าอวยพรครับพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลมพระเจ้าอวยพรครับ อาเมน